สบายดี สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้ากราบทักทายสบายดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับแพรวาเด้อจ้าแพรวากะสิมากินข้าวปุ้นเนาะทุกคนพอดีว่า ไปเอาข้าวปุ้นนำน้องบังออนเนาะเพราะว่า อ่า พอดีว่าน้องบังออนน่ะ ไปตลาดแพรวาก็เลยให้น้องบังออนหันซื้ออ่าเลือดเนาะทุกคนเนาะนี่เลือดจ้ะ ซื้อเลือดมาหนึ่งก้อนแล้วก็ลูกชิ้นเนาะ มา พอดีว่าแพรวานั่น <laughs> มีปลาทูทุกคนปลาทูที่แบบว่าแพรวาเฮ็ดป่นเนาะป่นปลาทูหั่นแต่พอดีว่าใส่กระส่ายใส่กระส่ายแพรวาก็เลยคิดว่าเออมันเหลือนี่มันกินป่นแล้วแบบ มันก็บ่อยากกินป่นแล้วเนาะทุกคนก็เลยจั่งใดก็เฮ็ดป่นปลาทูไว้แล้วก็เลยแบบ เออ มาแปรรูปเนาะทุกคนมาแปรรูปให้มันเป็นอ่า ให้มันเป็นน้ำข้าวปุ้นดีกว่า แพรวาก็เลยเอามาให้น้องออนเนาะทุกคนเนาะให้น้องออนหั่น อ่า เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นให้แพรวากินเนาะทุกคนก็เลยแบบว่า เออ แพรวา อ่า เอา ป่นปลาทูมาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นทุกคนเนาะว่าสิแซ่บขนาดใดนะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็มาเบิ่งมากินนำกันเลยเนาะขออนุญาตบาดทำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะขออนุญาตเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะนี่ค่ะโอ้โหเลย อืมเอาไปได้มาเนี่ยโอ้โหเลย โอ้โหยอดคน นี่สวยโอ้โหนี่พ่อแม่พี่น้องแบบสุดๆเลยอ่ะ นี่นะคะ เหมิดเหมิดจักหน่อย นี่เนาะแพรว่าก็ได้เอาจานมานะทุกคน กะ <laughs> น้องก็สิให้ผักสดมาเลยนะ เพราะว่า นี่เนาะผัก <laughs> บ่มีเวลาหั่นให้นะทุกคน แต่ว่าแพรวานั่นเตรียมผักมาแล้วเนาะ ผักมาจากบ่อนเฮ็ดงานเนาะทุกคนเนาะก็คือแบบหั่นผักมาอย่างเรียบร้อยแล้วนี่เลยนี่ ก็สิมีเนาะ มีถั่วแล้วก็มีผักชีฝรั่ง อืมแล้วก็ น้ำลายไหลเนาะทุกคนอยากแห้งเนาะ อยากกินแห้งจ้ะกะสิข้าวปุ้นเนาะน้องซื้อมาโลนึงนะทุกคนก็แบ่งกันเนาะเพิ่นก็ใส่มาให้กล่องอย่างดีเนาะก็ได้เนาะ นี่เลยจ้ะก็ใส่มาให้ในกล่องว่าอ้าอ้ายเกือบเกือบบ่ได้กินพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อุ้ยหลายขนาดเลยอ่ะกินลงไป แซ่บแซ่บโอ้ยหอม อืมต้องขอโทษขออภัยนะทุกคนคือตอนทำอิฐหั่น มื้อนี้แพรว่าเลิกงาน เลิกงานไวเนาะทุกคนเนาะเลิกงานช่วงประมาณ เกือบเที่ยงเที่ยงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พอดีบัดนี้ก็เลยเอาน้ำยานี่แหละมาให้น้องแบบว่าเออสิได้เฮ็ดแล้วก็สิได้มานั่งกินนำกันน้องว่าเดี๋ยวพักเบรกอ่ะพักเบรกช่วงบ่ายเนาะทุกคน พักเบรกแบบ เฮ็ดงานเนาะแล้วก็สิพักก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวสิมากินนำกันเพิ่นว่าแนวนี้นะทุกคนน้องออนน่ะ แต่ในที่เนี้ย ก็บอกให้แพรวาถาเนาะทุกคนเออบ่ายโมงเดี๋ยวเรามากินกันเนาะทุกคน ผ่านไปบ่ายสองโมงทุกคนยังบ่เห็นจนกระทั่งสิสองโมงครึ่งแชตมาบอกเอื้อยว่าเออเอื้อยจะมาเอาแล้วเด้อ ข้อยคือสิบ่ว่างไปกินนำเจ้าแล้วนะทุกคนแพรวาก็เลยแบบอือหือ อุตส่าห์ <laughs> น้องคะ คือแบบน้องก็พยายามที่จะมากินข้าวนำเอื้อยนะทุกคนเนาะมากินข้าวปุ้นนำกันน้องออนอะแต่สุดท้ายแบบ บ่ว่างจริงๆนะทุกคนเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เพิ่นจะบ่ค่อยว่างเนาะ เพราะว่า น้องบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะทุกคนก็น้องจะอยู่บ้านหรือว่าเจ้านายจะอยู่บ้านเนาะเป็นบางครั้งเนาะทุกคนแต่บางครั้งเพิ่นก็จะไป เที่ยวกันเนาะก็เลยแบบเออในเมื่อนานๆที่เจ้านายอยู่บ้านนะทุกคนในฐานะที่เราเป็นลูกน้องเนาะเราก็ต้องดูแลเจ้านายให้ดีที่สุดเนาะ ก็เลยเป็นแบบเออไม่ว่างไม่เป็นไรพี่อุตส่าห์รอตั้ง สามชั่วโมงนะคะทุกคนแต่สุดท้ายแห้วนะก็เลยมานั่งกินคนเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นั่งกินคนเดียวก็แสบคือเก่านะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แสบๆเนาะยั่วๆนำกันเลยบ่ได้กินข้าวปุ้นแบบโดนนะทุกคนบ่ได้กินโดนเติบเนาะ บ่ได้กินเฮิงนะทุกคนบ่ได้กินเฮิงมากๆเลย สมัยแต่ก่อนเนาะตอนอยู่กับนุชดาวนะทุกคนแบบอื้อหือกินแทบจะทุกอาทิตย์นะทุกคนเนาะ แต่อันนี้คือแพรวากะ บ่ว่างเฮ็ดนะทุกคนเนาะ หลายเจ้านายก็สิซื้อมาแต่ก็จะเป็นแบบว่า แกงไตปลาแบบใต้ๆนะทุกคนถามว่าอร่อยไหม สุดยอดความอร่อยนะทุกคนแบบขนมจีนแบบไต่อันอร่อยมากๆแพรวาเพิ่งจะ เพิ่งจะมาได้กินอยู่นี่นะทุกคนแต่ว่าโอ้โหสุดยอดความแสบแสบแบบสุดๆนะทุกคน อือหือบอกแล้วห้องกิน อืม อืม โอเค มันหอมกระส่ายพ่อแม่พี่น้อง มันหอมกระส่าย หอมคักหอมแหน่หอมกระส่าย แพรวามักกระส่ายนะทุกคน อือหือ อาทิตย์นี้แพรวาบ่ได้ไปไสเนาะ พักผ่อนอยู่ห้องจ้ะ เมื่อยไปหลายเนาะ ก็เลยแบบเออมานั่งกินข้าวแบบเฮฮาอยู่ห้องคนเดียวเนาะทุกคน พักผ่อน เพราะว่า อืม ใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะก็เลยแบบเออถือโอกาสพักผ่อนเดี๋ยวปีใหม่เราค่อยวางแผนว่าจะไปเที่ยวทางใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ก็คือเป็นอาหารที่แบบ อร่อย แซ่บหลาย อืม อืม สีสันมันอาจจะจืดๆเนาะทุกคน แต่ว่ารสชาตินี่มันอร่อย เพราะว่าปลาทูเนาะทุกคนเราเอามา เอามาปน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 เอามาตำให้มันเข้ากันกับกระชายเนาะทุกคน โอ้โห คือเนื้อของกระชาย มันก็จะไปดับกลิ่นปลาทูเนาะกลิ่นคาวของปลาทูแล้วมันก็จะกลายเป็นหอมนะทุกคนก็คือแบบสุดยอดนะแพรมักแพรว่ามักรสชาติแบบนี้แหละ ที่แบบกลมกล่อมด้วยกระชาย เชื่อบ่ทุกคนเนาะอ่ะแพรว่านั่นเคยแบบสั่งซื้อกระชายเนาะทุกคนเจ็ดโล แบบกระชายมันกำลังเป็นหน่อๆเนาะเพื่อที่จะส่งไปประเทศลาว ไปให้พ่อปลูกอยู่ในคูสาเนาะทุกคน คูสาก็เลยแคมแคมหนองสาพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่สุดท้ายบ่เป็นนะทุกคนก็บ่เข้าใจคือกันว่ามันเป็นเพราะอิหยังมันเป็นเพราะดินหรือเป็นเพราะหยังเนาะสุดท้ายแบบบ่เกิดเนาะแพรว่าก็สั่งตอนนั้นก็เบิดเงินหลายนะทุกคนเนาะตั้งเจ็ดโลเนาะอืมได้จะเสียค่าฝากอีกเนาะแต่บ่เป็นหยังทุกคน แพรว่าสิลองใหม่เนาะเพราะว่าแพรว่ามักแบบอันนี้นะถ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเนาะทุกคนที่แบบว่า มีความรู้เนาะเกี่ยวกับการปลูกกระชายก็แพรว่าก็ขอกราบเนาะขอบพระคุณซอยคอมเมนต์และก็แนะนำน้องแพรว่านำเด้อจ้ะเนาะสิได้รู้เด้อจ้ะโอเคเนาะ <laughs> กินกันต่อพ่อแม่พี่น้องไม่กินกันต่อนะคะทุกคน กินกับปุ่น <laughs> อืมบอกว่าอร่อยมากอืมอืมอืมแพรว่าจะเอาแสงลงนะคะอืมมันก็จะจืดๆนี่แหละแต่ว่ารสชาติมันแซ่บกลมกล่อมมันหอมกระชายอืมนะคะอืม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 บ่เข้าใจว่าเป็นหยังเขาคือเอิ้นว่าถั่วผักยาว คือบ่เอิ้นว่าถั่วเขียวเนาะทุกคนทั้งที่มันเขียว แต่เป็นหยังคือเอิ้นว่าถั่วผักยาวอืมอืมสุดยอดอืมอืมอร่อยมาก เลือดตอนใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้องเนาะ อืม เลือดตอนใหญ่ๆจ้ะ โอ้โหน้องบังออนหั่นหั่นเลือดตอนใหญ่ขนาดนั้นทุกคน อืม สุดยอด อืม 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 สุดยอด อืม อืม อร่อยมากนะคะทุกคน คืออร่อยมาก ในเวลานี้นี่ก็จะมีน้องออน แล้วก็น้องบัวนีโทรมานะคะทุกคน ว่าไง
เป็นได้ครับคุณตบข้ออะไรยัง
อือหืออร่อยมากแซ่บหลาย
เป็นข้าวปุ้นท่วมคอแม่
โอ้ย ถ่าตั้งสามชั่วโมงเนาะเฮ้ย สุดท้ายก็บ่ได้มานั่งกินนำกัน
บอกว่า
อืม งานหลายบ่บ่ว่างมื้อนี้ มื้อนี้งานหลายบ่ถึงบ่ว่าง อืม
ตาหนอนเจ้าก็รีบไปเนาะ
นี่เนาะทุกคนกะ อุ้ยขอโทษค่ะ ข้าวเหี่ยปากขนมจีนเหี่ยปาก กะสิวันๆก็บ่ต้องถามนะทุกคนว่าเว้ากับไผก็จะมีคุยกับน้องบังออน น้องบัวนี Channel นะคะ ทุกคนก็สามพี่น้องนี่แหละ เว้ากันเบิดมื้อทุกคนว่าแต่ แจ้งตาเนาะ แจ้งตาก็คือว่าตั้งแต่เริ่มไปเฮ็ดงานนะทุกคนเนาะก็ มีหยังก็สิโทรปรึกษากัน แบบนะเวลาที่แบบ มีแบบธุระจำเป็นนะทุกคนก็จะคุยกันเนาะก็สิประมาณนี้เนาะ โอเคแล้วจ้ะเนาะแพรวาก็ต้องขอขอบพระคุณเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งเขามาติดตามเขามารับชมรับฟังให้กำลังใจแพรวาเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะรีวิว อาหารการกินหรือว่าวันหยุดพักผ่อนเนาะทุกคนที่ว่า อ่าอาทิตย์นี้แพรวาอาจจะบ่ได้ไปไสเนาะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามด้วยจ้ะเนาะบ่ว่าจะอ่า เอฟ ซี ทาง YouTube แล้วก็ เอฟ ซี ทางอ่าเฟซเนาะที่เขามากำลังเป็นกำลังแรงใจให้แพรวาแพรวาก็ต้องขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะเนาะที่สนับสนุนแพรวาโดยการเบิ่งโฆษณาหรือว่าเขามาติดตามให้กำลังแรงใจเนาะจ้ะเนาะก่อนจะจบคลิปก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อจ้ะเด้อสิได้มีกำลังแรงใจเนาะในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้าไปแล้วสบายดี สวัสดีอีกครั้งค่ะ